สามก๊กฉบับเล่ารวมๆโดยพีชร์ชิอิ EP ที่ 12 เจ้านายของกาเสี่ยงคนที่3ก็คือโจโฉนั่นเอง ครั้งหนึ่ง ม้าเฉียวขุนพลผู้กล้าแห่งเมืองเสเหลียง พร้อมด้วยหันซุยผู้ว่าราชการเมืองเสเหลียง ยกกองทัพเข้าตีโจโฉเพื่อแก้แค้นแทนพ่อของม้าเฉียวที่ถูกโจโฉประหารชีวิต กองทัพของโจโฉไม่สามารถปราบกองทัพม้าเฉียวกับหันซุยลงได้ กาเซียงจึงออกความเห็นให้โจโฉใช้แผนยุยงให้ม้าเฉียวกับหันซุยแตกคอกันเอง โจโฉเห็นดีด้วย จึงได้ใช้วิธีการดังนี้ เมื่อหันซุยนำกองทัพออกรบครั้งใด โจโฉจะรับหน้าที่นำทัพเอง และแกล้งทำเป็นขี่ม้าออกหน้าทัพ แล้วเชิญหันซุยออกมาคุยกัน ไม่เคยได้รบกันสักครั้ง แต่พอม้าเฉียวออกนำทัพเมื่อใด โจโฉก็สั่งนายทหารให้ออกรบด้วยอย่างเอาเป็นเอาตายทุกครั้ง จนทำให้ม้าเฉียวเกิดความระแวงสงสัย กาเซียงแนะนำให้โจโฉตอกย้ำความสงสัยของม้าเฉียวอีกขั้น โดยการส่งจดหมายที่ตัวหนังสือไม่ชัด มีรอยขีดค่าขูดลบไปให้หันซุย ม้าเฉียวนั้นเห็นจดหมายที่โจโฉส่งให้หันซุย เห็นตัวหนังสืออ่านไม่ถนัด มีรอยขีดค่าขูดลบ ก็เข้าใจว่าหันซุยพยายามลบตัวหนังสือในจดหมายเพื่อไม่ให้ตนเองรู้เนื้อความ ในขณะนั้น ม้าเฉียวเป็นทหารหนุ่ม แม้เก่งกล้าสามารถแต่ใจร้อน ความคิดจึงหุนหันพลันแล่น ตกหลุมพรางของโจโฉ เข้าใจว่าหันซุยนั้นตั้งใจจะแอบเข้าเป็นพวกเดียวกับโจโฉ หันซุยพยายามอธิบายอย่างไร ม้าเฉียวก็ไม่เชื่อ ในที่สุด ม้าเฉียวกับหันซุยก็แตกคอกันเองจนได้ ทำให้กองทัพของม้าเฉียวและหันซุยพ่ายแพ้แก่กองทัพของโจโฉ และหันซุยต้องยอมเข้าเป็นพวกเดียวกับโจโฉจริงๆส่วนม้าเฉียวนั้นต้องหนีเอาตัวรอด หลังจากนั้น โจโฉยกกองทัพไปปราบเตียวล่อ เจ้าเมืองฮันตง เตียวล่อมีขุนพลฝีมือดีชื่อว่าบังเต็ก ซึ่งเคยอยู่กับม้าเฉียวมาช่วยรบ ในทหารของโจโฉถึง4คนก็ไม่สามารถเอาชนะบังเต็กได้ โจโฉเห็นฝีมือบังเต็กแล้วอยากได้มาเป็นพวกเหลือเกิน กาเซียงจึงเสนอกลอุบายเพื่อให้ได้ตัวบังเต็กมา โดยวางอุบายไว้ถึง3ขั้น ขั้นที่1การรบในเวลากลางวัน ให้กองทัพของโจโฉนั้นยกทัพออกไปรบกับกองทัพของบังเต็ก แต่ให้แกล้งแพ้ เพื่อทำให้บังเต็กได้ใจเกิดความประมาท เมื่อถึงเวลากลางคืนให้กองทหารย้อนกลับไปปล้นค่ายทหารของบังเต็ก บังเต็กหลงกลชะล่าใจไม่ได้เตรียมการป้องกัน จึงต้องทิ้งค่ายหนีเอาตัวรอด กลอุบายขั้นที่สอง ให้โจโฉส่งคนไปติดสินบนขุนนางผู้ใหญ่ที่เห็นแก่ได้คนหนึ่งของเตียวล่อ ให้ใส่ร้ายบังเต็กว่าที่บังเต็กทิ้งค่ายหนีไปนั้นเป็นการเสแสร้งแกล้งแพ้ เพราะได้รับสินบนจากโจโฉ เตียวล่อเพิ่งได้บังเต็กมาอยู่ด้วย ยังไม่ไว้วางใจกันนัก เตียวล่อจึงคาดโทษบังเต็กไว้ กลอุบายขั้นที่สามซึ่งเป็นขั้นสุดท้ายนั้น ในการรบกับบังเต็กอีกครั้งหนึ่ง ให้โจโฉล่อบังเต็กให้เข้ามาจับตัว บังเต็กต้องการแก้มือ สร้างผลงานเพื่อให้เตียวล่อไว้ใจ จึงมุ่งจะจับตัวโจโฉให้ได้โดยไม่ทันระวังตัว ทหารที่ซุ่มอยู่ของโจโฉก็เข้าไปรุม ทหารที่ซุ่มอยู่ของโจโฉจึงเข้าไปจับตัวบังเต็กไว้ได้ เมื่อบังเต็กถูกจับ โจโฉก็ลงมือเกลี้ยกล่อมให้เป็นพวกด้วย และเนื่องจากบังเต็กถูกคาดโทษเอาไว้ ทำให้ไม่สามารถกลับไปหาเตียวล่อได้อีก จึงตัดสินใจยอมสวามิภักดิ์ อุบายของกาเซียงนั้นจึงทำให้โจโฉได้บังเต็กมาสมใจปรารถนาในที่สุด และด้วยการให้คำปรึกษาของกาเซียง ทำให้โจโฉบรรลุผลสำเร็จตามความต้องการของตนเองหลายครั้ง กาเซียงจึงได้รับความเชื่อใจและไว้วางใจมากจากโจโฉ ดังเช่นการแต่งตั้งทายาทสืบต่ออำนาจของโจโฉ เรื่องสำคัญอย่างนี้ โจโฉยังไว้ใจขอคำปรึกษาจากกาเซียง นอกจากนี้ ยังไว้วางใจให้กาเซียงเป็นผู้แนะนำช่างฝีมือในการสร้างวังใหม่ของตนอีกด้วย จึงอาจพูดได้ว่า กาเซียงนั้นเป็นที่ไว้วางใจของโจโฉทั้งในเรื่องงานและก็เรื่องส่วนตัว มีครั้งหนึ่ง ที่โจโฉป่วย มีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง หมอฮูโตผู้ที่ได้รับการยกย่องจากประชาชนว่าเป็นหมอเทวดาแห่งยุค แนะนำโจโฉให้ทำการรักษาด้วยการผ่าตัดสมอง เมื่อได้ยินวิธีการรักษาอันแปลกประหลาดสำหรับยุคนั้น โจโฉก็เกิดความระแวงสงสัยในหมอฮูโตทันที ทั้งนี้เป็นเพราะโจโฉมีนิสัยขี้ระแวงคนอื่นอยู่แล้ว นอกจากนั้น โจโฉยังเคยมีประสบการณ์เกือบถูกลอบสังหารขณะที่กำลังไม่สบายด้วยการวางยาพิษ ซึ่งในขณะนั้น มีหมอหลวงคนหนึ่งได้วางแผนร่วมกับขุนนางในวัง เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้โจโฉจดจำไปจนวันตาย และแม้ว่าในครั้งนี้ หมอฮูโตเสนอวิธีการรักษาด้วยความบริสุทธิ์แห่งจรรยาบรรณของแพทย์ โจโฉก็ปักใจเชื่อว่า หมอฮูโตตั้งใจจะทำร้ายตนเป็นแน่ จึงสั่งให้ทหารนำตัวหมอไปลงโทษ กาเซียงเป็นผู้พยายามช่วยทัดทานโจโฉไว้ไม่ทำร้ายหมอฮูโต แต่ไม่เป็นผล ความขี้ระแวงของโจโฉทำให้โจโฉทำในสิ่งที่ไม่สมควรกระทำอีกครั้ง หมอฮูโตถูกทรมานจนเสียชีวิตในคุก ส่วนโจโฉเองก็ต้องทรมานกับโรคดังกล่าวไปจนตายเช่นกัน เจ้านายของกาเซียงคนที่สี่ก็คือโจผี ลูกคนโตของโจโฉ ผู้สืบทอดอำนาจต่อจากพ่อ เมื่อครั้งโจผีจะทำการล้มราชบัลลังก์ราชวงศ์ฮั่น เพื่อจะสถาปนาตัวเองเป็นฮ่องเต้ ก่อตั้งราชวงศ์วุย กาเซียงประเมินสถานการณ์แล้วว่าคงไม่สามารถรักษาราชวงศ์เดิมได้แน่แล้ว ก็ช่วยเกลี้ยกล่อมพระเจ้าเฮียนเต้ให้ยินยอมสละราชบัลลังก์แต่โดยดี ทำให้การผลัดแผ่นดินในครั้งนั้นไม่ต้องมีการนองเลือดเกิดขึ้น ครั้นเมื่อแผ่นดินจีนแบ่งแยกเป็นสามก๊กชัดเจน ประกอบด้วยแคว้นวุยของพระเจ้าโจผี แคว้นจกของพระเจ้าเล่าปี และแคว้นง่อของพระเจ้าซุนกวน พระเจ้าโจผีต้องการจะรวบรวมแผ่นดินโดยตั้งใจจะยกกองทัพเข้าตีแคว้นง่อก่อน กาเซียงได้ทัดทานเอาไว้ แนะนำว่าไม่ควรที่แคว้นวุยจะยกกองทัพไปรุกรานแคว้นอื่นในเวลานี้ เพราะกาเซียงเห็นว่า ในช่วงเวลานั้นยังไม่เห็นใครในกองทัพของแคว้นวุยจะมีความสามารถต่อสู้กับแม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นง่อที่ชื่อลกซุน และมีปัญญาพอจะต่อกรกับสมุหนายกแห่งแคว้นจกอย่างขงเบ้งได้ แต่โจผีนั้นไม่เชื่อ คิดว่ากำลังทหารของแคว้นวุยยิ่งใหญ่กว่า จึงนำกองทัพยกเข้าตีแคว้นง่อเป็นสามเส้นทาง ผลปรากฏว่า ทั้งสามทัพถูกกลศึกของลกซุน ตีแตกพ่ายกลับมา พระเจ้าโจผีจึงได้สำนึก รำพันถึงคำเตือนของกาเซียง แต่ภายในใจก็ยังคิดจะรวบรวมแผ่นดินจีนอยู่ตลอดเวลา ต่อมาเมื่อพระเจ้าโจผีได้รู้ข่าวว่าพระเจ้าเล่าปีนั้นสิ้นพระชนม์ แคว้นจกกำลังจะผลัดแผ่นดิน พระเจ้าโจผีจึงคิดจะฉวยโอกาสเข้าตีแคว้นจกอีก กาเซียนก็ทัดทานเอาไว้ เพราะเห็นว่า ราชการงานแผ่นดินของแคว้นจกนั้น ล้วนขึ้นอยู่กับคงเบ้งผู้เป็นสมุหนายก แม้พระเจ้าเล่าปีจะสิ้นพระชนไปแล้ว แต่เมื่อคงเบ้งยังอยู่จึงยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะทำการบุกแคว้นจก ขณะนั้น สุมาอี้ขุนนางผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดของแคว้นวุย ยังเป็นขุนนางหนุ่ม ได้เสนอแผนการทำศึกกับแคว้นจก โดยใช้วิธีการขอกำลังจากเมืองต่างๆบุกโจมตีแคว้นจก พร้อมกันเป็น5เส้นทาง พระเจ้าโจพีเห็นชอบในวิธีการของสุมาอี้ ไม่ยอมทำตามคำแนะนำของกาเซียง นี่อาจเป็นเพราะในใจของพระเจ้าโจพีต้องการเอาชนะที่ปรึกษาผู้เฒ่าของโจโฉผู้เป็นพ่อ ทั้งนี้ อาจเป็นเพราะเพื่อให้ตนเองเป็นที่ยอมรับนับถือของเหล่าขุนนางและนายทหารก็เป็นได้ บวกกับความต้องการที่จะบุกแคว้นจกอยู่แล้ว เมื่อมีผู้สนับสนุนความคิดตน พระเจ้าโจผีจึงรีบทำตามแผนการของสุมาอี้ทันที แม้ว่ากาเซียงเสนอความเห็นอย่างตรงไปตรงมา พระเจ้าโจผีก็ไม่ทรงเห็นด้วย ในที่สุด เหตุการณ์ก็เป็นไปตามที่กาเซียงคาด คงเบ้ง สามารถอ่านสถานการณ์ได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง จับจุดอ่อนของกองทัพแต่ละเส้นทางได้ ทำให้ทุกๆกองทัพต้องถอยกลับไปโดยยังไม่ทันจะได้รบกันด้วยซ้ำการบุกแคว้นจกของพระเจ้าโจผีครั้งนี้จึงล้มเหลวยังไม่เป็นท่า เป็นไปตามความคาดการณ์ของกาเซียงทุกประการ นั่นเป็นครั้งสุดท้าย ที่กาเซียงได้ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้านาย ทั้งยังรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินไว้ได้ในขณะเดียวกัน กาเซียงในวัยชราเสียชีวิตลงด้วยตำแหน่งที่ปรึกษาของฮ่องเต้แห่งแคว้นวุย ในยุคแห่งความวุ่นวายไม่แน่นอนดังเช่นยุคสามก๊กนี้ จะหาบุคคลใดที่สามารถใช้ปัญญารักษาความสมดุลระหว่างผลประโยชน์ของเจ้านายกับผลประโยชน์ของบ้านเมืองดังเช่นกาเซียงกระทำนี้ จึงหาได้ยาก ยิ่งนัก